บิวดูชุดนี้ของแม่สิสวยพอที่แม่จะใส่ไปในงานแต่งของลูกได้ไหม
อะไรกันนะแม่ แม่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันไม่ได้เชิญแม่ แม่จะเข้าไปในงานได้ยังไง แม่ดูนี่นะ แม่ดูนี่ แม่ดูนี่สิ สภาพเหมือนกับแม่ค้าเลย แล้วผิวก็แห้งกร้านแบบเนี้ย มันไม่เหมาะกับงานหรูๆของฉันหรอกนะ แม่จะไปไหนก็ไปเลยนะ แล้วก็อย่ามาเหยียบงานแต่งของฉันอีก อ๋อ ไม่ต้องไปหาฉันที่บ้านด้วย เข้าใจไหม
ทำไมล่ะลูก
ก็เพราะว่าฉันขายบ้านหลังนั้นไปแล้วไง
แล้วลูกจะไปอยู่ที่ไหน
ฉันก็จะไปอยู่กับผัวของฉันไง แล้วฉันกับแม่เนี่ย ก็ไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันอีก ที่สำคัญนะ อย่าเสนอหน้ามาให้ผัวของฉันเห็น เข้าใจไหม ไม่มีใครเขารับได้หรอกนะ ที่แม่จนแบบเนี้ย ออกไปเลย ออกไปสิ ออกไป
ฉันเลี้ยงลูกสาวคนเดียวมาตั้งแต่เด็กหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้เห็นเขาในชุดแต่งงานแต่ลูกสาวคนเดียวของฉันกลับสั่งห้ามฉันไม่ให้ฉันไปงานแต่งของเขาเพราะความจนของฉันทำให้เขารังเกียจ
เออบิวคุณแต่งตัวเสร็จหรือยังอ่ะงานใกล้เริ่มแล้วนะ ครับผมกำลังจะไปหาคุณที่ห้องแต่งตัวนะ ครับบิวทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะวันนี้วันแต่งงานของเรานะ
ฉันคิดถึงแม่ค่ะ
บิวลูกแม่
ฉันเสียใจที่ท่านตายไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็เสียดายที่ท่านไม่ได้อยู่ในวันสำคัญของฉันนะคะ
ผมเชื่อนะถ้าแม่ของคุณยังมีชีวิตอยู่อ่ะเขาต้องดีใจมากแน่ๆเลยอะที่คุณน่ะได้แต่งงานกับผู้ชายที่รักคุณมากที่สุดในโลกเลย
เออ ไอคะบิวว่าเรารีบเข้าไปในงานดีกว่านะคะ แขกน่าจะมากันแล้วอะ ไปค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เชิญเข้างานได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับ คุณไอซ์
ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาร่วมงาน
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ตอนนี้ธุรกิจของผมกำลังไปด้วยดีครับ
เอ่อ ไอซ์คะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
ได้เลยครับ
นี่เลย แม่ นี่แม่คิดจะทำอะไร หนูบอกแม่แล้วใช่ปะว่าอย่ามาที่นี่อีกอะ
คือว่าแม่แค่
อ๋อ หรือว่าแม่ต้องการเงิน อ่ะ เนี่ย เงินที่เขาช่วยงานแต่งหนู หนูให้แม่ แต่ว่าแม่ต้องสัญญาก่อนนะ ว่าแม่จะไม่มาให้หนูเห็นหน้าอีก เข้าใจไหม
นั่นใครน่ะ
เอ่อ คนเล่ร่อนนะคะไอซ์พอดีว่าฉันสงสารนะคะ ฉันก็เลยเอาเงินใส่ซองที่เขาให้มาเนี่ย ให้แกไป คุณคงไม่ว่าอะไรนะคะ
ไม่ว่าอะไรหรอกครับ ดีซะอีกครับที่ภรรยาของผมนี่ ชอบช่วยเหลือคนยากจนน่ะ ทำไมป้ามาอยู่ตรงนี้ล่ะครับ มากับใครเหรอครับ แล้วลูกหลานป้าไม่มีเหรอครับ
ไอซ์คุณก็ถามอะไรก็ไม่รู้อะ
เออจริงด้วย คุณป้าครับ ผมขอโทษนะครับที่ละลาบละล้วงนะครับ ว่าแต่คุณป้า อยากได้งานทำหรือเปล่าครับ
งานเหรอคะ อยากได้ค่ะ อยากได้งานทำค่ะ
ดีเลยครับ ว่าแต่ป้านี่ทำกับข้าวเป็นหรือเปล่าครับ
ทำเป็นค่ะ
เออบิว ผมจะให้ป้าเขามาทำอาหารดูนะครับถ้าอร่อยผมจะจ้างป้าเขา นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าไปตามที่อยู่ในนี้นะครับ
ฉันตัดสินใจทำอาหารที่ลูกสาวฉันชอบกิน เพราะฉันอาจจะไม่มีโอกาสทำให้เขากินอีก
อืม อร่อยมากเลยนะครับ อร่อยเหมือนฝีมือที่แม่ผมทำเลยครับ ตกลงผมรับป้าเข้าทำงานนะครับ ป้าย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ได้เลยนะครับ
ช่วยรูดซิปให้หน่อยสิ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
บิว ทำไมไม่ใส่แหวนแต่งงานของเราล่ะ
เฮ้ย ตายแล้วแหวนแต่งงานหายไปตอนไหนอะ เฮ้ย หรือว่า ไอ้คะ ค้นตัวป้าคนนี้เลยค่ะปกติเนี่ยบ้านเราไม่เคยมีของหาย อยู่ๆของมันก็หายไป ฉันว่า ป้าต้องแอบขโมยไปแน่ๆเลยอะไอ้คะค้นตัวเลยค่ะ
ป้าไม่ได้เอาไปนะคะ
ขอโทษนะครับป้า ผมขอค้นตัวหน่อยครับ นี่มันอะไรครับป้า ทำไมป้าเป็นคนแบบนี้อ่ะ เห็นว่าผมโง่นักหรือไงครับ
ป้าไม่ได้ทำจริงๆนะคะ ป้าไม่รู้ว่าแหวนมันมาอยู่ในนี้ได้ยังไง
ไอ้คะฉันว่าไล่มันออกไปเลยดีกว่าค่ะ
ป้าดาครับ ผมผิดหวังในตัวป้าจริงๆนะครับ ผมไม่น่าเชื่อใจป้าเลย ป้าออกไปจากบ้านผมซะ ก่อนที่ผมจะแจ้งตำรวจ
ไอ้คะฉันว่าคุณรีบไปงานเลี้ยงเถอะค่ะเดี๋ยวไปไม่ทันทางเนี้ยเดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ
บิวครับ งั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ คุณก็ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ คนสมัยเนี้ย ไว้ใจไม่ได้
ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ มานี่เลย มา
บิว บิวจะทำอะไรแม่
เฮ้ย แม่ออกไปได้แล้วนะแล้วก็อย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก
บิว ลูกใช่ไหมที่เอาแหวนมาใส่ในกระเป๋าแม่
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
นี่ลูกเกลียดแม่ขนาดนี้เลยเหรอลูก
แล้วใครใช้ให้แม่จนอ่ะ แล้วดูนี่สิทำงานตากแดดจนผิวเกรียมแบบเนี้ยน่าเกลียดจะตาย
ก็แม่ไม่มีความรู้ แม่ก็ต้องทำงานแบบนี้ เพื่อจะหาเงินให้บิวได้เรียนสูงๆยังไงล่ะลูก
งั้นหมดหน้าที่ของแม่ละ ต่อไปเนี่ย เราไม่รู้จักกัน แม่ไม่ใช่แม่ของฉัน แล้วฉันก็ไม่ใช่ลูกของแม่
บิว นี่คุณเลวยิ่งกว่าสุนัขซะอีกนะ นี่ถ้าผมไม่ลืมของ แล้วกลับมาเอาเนี่ย ผมคงไม่รู้ความจริง ว่าเมียของผมเนี่ย เป็นคนอกตัญญูขนาดนี้
ไอ้ ไอ้ฟังฉันอธิบายก่อนนะ
ไม่จำเป็น เพราะผมได้ยินทั้งหมดแล้ว แล้วผม ก็จะไม่ไปงานเลี้ยง เพราะว่าวันนี้ เราจะไปหย่ากัน
ไม่นะไอ้ไอ้อย่าทำแบบนี้นะไม่เอาอ่ะไอ้
และผมก็จะจ้างป้าทำงานเป็นแม่ครัวที่นี่ต่อ เพราะว่าป้า ทำอาหารได้รสชาติเหมือนกับแม่ผมที่เสียไปแล้ว แต่ผมมีข้อแม้นะครับ ป้า ต้องเลิกติดต่อกับลูกเลวๆคนนี้ ป้าทำได้ไหมครับ
ค่ะ ป้าจะถือว่าป้าไม่มีลูก เพราะเขาเป็นคนพูดเองว่า ป้าทำหน้าที่ของแม่จบแล้ว จากนี้ไป ป้าจะไม่ติดต่อกับเขาอีกไม่ต้องมาเป็นลูกเป็นแม่กันตามที่เขาต้องการ
แม่
ไปบิว เราไปหย่ากัน
ไม่อะ
มานี่
ไม่ปล่อย
แม้ว่าทำเพื่อเธอสักเท่าไร เธอไม่เคยจะหันมา ที่ทุ่มเทให้เธอทั้งหัวใจ แต่เขาคนเดียวแค่เขาคนเดียวที่เธอรัก เจ็บที่ฉันรักเธอยังรอแค่เธอคนที่ไม่เคยจะรักกันรู้ดีว่าฉันเอง
เอาละค่ะ ใครที่ขอพริกหม่าล่าเป็นถ้วยไปเนี่ย ต้องกินให้หมดนะคะ ทางร้านเราเนี่ยมีโปรโมชั่นนะคะ ถ้ากินพริกหมดถ้วยได้กินฟรีเลยค่ะ แต่ถ้ากินไม่หมดเนี่ยต้องจ่ายคนละสองเท่านะคะ
โอ๊ยเผ็ดพริกอะไรเนี่ยเผ็ดขนาดนี้ โอ๊ยแสบท้อง
ฉันก็เผ็ดไม่ไหวแล้วอะถ้างั้นฉันขอจ่ายเป็นสองเท่าแล้วกันนะคะ
ฉันก็ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ฉันด้วยค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณนะคะ
ทีแรกก็ไม่คิดว่าพริกมันจะเผ็ดขนาดเนี้ย รู้งี้ไม่น่าสั่งมาเลย เสียเงินเป็นสองเท่าเลยเนี่ย
โปรโมชั่นหมาล่าสุดสถาน กินพริกหมดจานได้ทานฟรี โห ทานฟรีเลยเนี่ย สวัสดีจ้ะ ป้าจะมากินหม่าล่าจ้า ที่นี่โปรโมชั่นกินพริกหมดจานได้กินหม่าล่าฟรีใช่ไหมจ๊ะ
หม่าล่าชุดละสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ป้ามีเงินเหรอ
ป้าไม่มีเงินหรอก ป้าจะมากินฟรีจ้ะ
ป้า ถ้าไม่มีเงินเนี่ย ออกจากร้านฉันไปเลย ที่นี่ไม่ใช่โรงทานนะคะ ที่จะให้มากินฟรีๆอ่ะ
ก็เห็นติดป้ายไว้ว่าถ้ากินพริกหมดจานน่ะ จะได้กินฟรี
คิดว่าฉันเนี่ยจะเชื่อป้าจริงๆเหรอ ว่าป้าเนี่ยจะกินพริกหมดจานอ่ะ ถ้าเกิดว่าป้ากินไม่หมด แล้วไม่มีเงินจ่ายฉันสองเท่าเนี่ย ก็เท่ากับป้าเนี่ยมาหลอกฉันกินฟรีๆอะสิ
ป้ากินได้จริงๆ ป้าไม่ได้โกหกหรอก
ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าป้าจะกินเนี่ย ป้าก็ต้องมีเงินมากินด้วย ถ้าป้าไม่มีเงินอ่ะ ป้าก็ออกไปเลย
คุณคะ เอาอย่างนี้ไหมคะ ถ้าป้าแกกินไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวฉันจ่ายให้ป้าแกเองค่ะ
ขอบใจนะหนู
ไม่ได้หรอกค่ะ พวกขอทานพวกเนี้ย ยิ่งใจดีด้วยเนี่ย ก็ยิ่งเอาใหญ่
ป้าไม่ใช่ขอทานนะ
ถ้าป้าไม่ใช่ขอทานเนี่ย แล้วป้ามาขอฉันกินฟรีๆทำไม ฮะ ถ้าป้าไม่มีเงินอ่ะ ป้าก็ออกจากร้านฉันไปเลย
คุณคะ ใจเย็นๆสิคะ ทำไมต้องพูดแรงขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ไม่แรงหรอกค่ะ คนเราเนี่ย ยิ่งใจดี ก็ยิ่งโดนเอาเปรียบ
ก็ได้ ถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวป้ามีเงินป้าจะกลับมา ถึงยังไงป้าก็ไม่ได้จ่ายอยู่ดี
โหยป้า เอาไว้ให้มีเงินก่อนก็แล้วกันนะ แล้วค่อยมาพูด อย่างป้าเนี่ย อย่าว่าแต่เงินห้าร้อยเลย ห้าสิบบาทเนี่ย ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่า เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าป้ามีเงินเนี่ย แล้วกินพริกที่ร้านฉันหมดเนี่ย อย่าว่าแต่กินฟรีเลยนะคะป้า ฉันจะแถมให้ป้ากลับบ้านด้วยสิบชุด
เอ็งพูดแล้วนะ จำคำพูดเอ็งไว้ด้วย เอ็งเตรียมหมาล่าไว้ให้ข้าได้เลยสิบชุดน่ะ
<laughs> โอ๊ย ป้า ก่อนที่ป้าเนี่ยจะพูดแบบเนี้ย ฉันว่านะ ป้าไปหาเงินมาให้ได้ก่อนเถอะ ไป โหยป้า เอาไว้ให้มีเงินก่อนก็แล้วกันนะ แล้วค่อยมาพูด อย่างป้าเนี่ยอย่าว่าแต่เงินห้าร้อยเลยห้าสิบบาทเนี่ยไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่า
คนเราสมัยนี้ทำไมชอบพูดจาดูถูกกันจังเลย อาชีพการงานก็ดีแต่พูดจาฟังไม่ได้เลยคอยดูนะถ้าแม่เก็บเงินได้ห้าร้อยนะแม่จะเอาไปกินโชว์มันให้หงายเงิบไปเลย เงินใครวะเนี่ย มาอยู่นี่ได้ยังไงวะเนี่ย
วันนี้ไม่มีใครสั่งพริกเพิ่มเหรอคะ
<laughs> ไม่หรอกค่ะเข็ดแล้ว
แหมกะว่าวันนี้จะมีคนทำลายสถิตินะเนี่ย
ป้านี่แหละจะมาทำลายสถิติ
ป้า ไปเอาเงินมาจากไหนอะไปขโมยคนอื่นเขามาแล้วไง
ป้าไม่ได้ขโมยใครมาทางนั้นแหละอย่ามากล่าวหาป้านะ ป้าได้เงินมาแล้วก็ทำตามคำพูดกันแล้วกัน
คำพูดอะไร
ก็เองพูดว่าถ้าป้ากินหมาล่ากับพริกหมดจานนอกจากกินฟรีเองจะให้สุกี้หมาล่าป้ากลับบ้านอีกสิบชุดด้วย
ใช่ค่ะ ฉันเป็นพยานให้ป้าได้ เมื่อวานน่ะ คุณพูดแบบนั้นจริงๆนะคะ
โอ๊ยป้า ฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันพูดแบบนั้น ฝันไปเหอะว่าป้าจะกินพริกหม่าล่าร้านฉันหมดขนาดว่าคนหนุ่มคนสาวอ่ะยังกินไม่ได้เลยแล้วป้าเป็นใครฮะถึงจะกินได้
ได้ไม่ได้เอ็งก็ไปเอามาเสิร์ฟได้เลย จะรออะไรล่ะไปเอามาเสิร์ฟสิ หรือว่าเอ็งกลัว
ไม่ได้กลัว ได้ เดี๋ยวฉันไปเอามาเสิร์ฟให้ไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลยค่ะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ
สู้ๆนะป้า
พวกเราเป็นกำลังใจให้นะคะป้า
เนี่ย
เป็นกำลังใจกันไปเถอะ แต่ปูนี้แหละรับรองว่ากินไม่ได้แน่
ได้ไม่ได้ เดี๋ยวก็รู้
โหป้า
เฮ้ยป้า ป้าทำได้ไงเนี่ย
เฮ้ย อีป้านทำได้ไงวะ นี่มันพริกหม่าล่าที่เผ็ดที่สุดในโลกแล้วนะเนี่ย
หมดแล้ว อิ่มจังเลย
ป้าคะ ป้าเก่งมากเลยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะป้า เอฟ ซี เลยค่ะป้า
ป้ากินหมดแล้ว อย่าลืมเตรียมสุกี้หม่าล่าให้ป้าสิบชุดนะ
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
ขอบใจนะที่ช่วยถือหม่าล่า พวกเองอ่ะก็แบ่งกันไปกินคนละชุดสองชุดเถอะ ป้าคนเดียวน่ะกินไม่หมดหรอก
ไม่เป็นไรค่ะป้า รางวัลเนี้ยป้าได้มาเพราะตัวเอง พวกหนูไม่แย่งป้าหรอกค่ะ
ที่จริงแล้วนะป้าก็ไม่ได้ทำเพื่อหม่าล่าสิบชุดนี้หรอก ป้าก็แค่อยากจะสั่งสอนเจ้าของร้านน่ะ ไม่ให้พูดจาดูถูกคนอีกอ่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ป้าก็ดันมาฟุกไปเจอเงินแบงค์ห้าร้อยในกระเป๋าเสื้อตัวเอง แต่ป้าก็เลยมากินน่ะ แต่ก็แปลกนะ เงินมันมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เงินนั่นอะของหนูเองละค่ะ
โอ๊ย ป้า
เงินหนูเองเหรอเนี่ย
หนูอะอยากช่วยป้าตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ ไม่ชอบที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาชอบพูดจาดูถูกคนอื่น หนูก็เลยแอบช่วยป้าแบบลับๆอะค่ะ
ขอบใจมากนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะป้า ว่าแต่ป้ากินเผ็ดขนาดนั้นได้ยังไงอะคะ โดยที่ป้ากินแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลย ป้ามีเคล็ดลับใช่ไหม บอกพวกหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูเนี่ยจะได้เอามาใช้บ้าง
ป้าไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรหรอก ป้าก็แค่ป่วยน่ะ
ผลตรวจของคุณป้าออกมาแล้วนะคะ ต่อมรับรสความเผ็ดของคุณป้ามีปัญหาค่ะ ทำให้คุณป้ารับรสความเผ็ดร้อนของพริกไม่ได้ค่ะ
แล้วแบบนี้ป้าจะมีผลกระทบกับร่างกายของป้าไหมคะคุณหมอ
ไม่มีค่ะ คุณป้ายังใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าเวลาที่คุณป้ารับประทานอาหารเผ็ดหรือว่าพริก คุณป้าจะไม่รู้สึกแค่นั้นเองค่ะ
นี่ก็แสดงว่าถ้าป้ากินพริก ป้าก็ไม่รู้สึกเผ็ดใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง
จะว่าไปต่อมรับรสของป้าเนี่ยมันมีปัญหา แต่มันก็เป็นข้อดีของมันอยู่นะ
ก็จริงนะคะป้า ได้ชุดชาบูหมาล่ามาตั้งสิบชุดแน่ <laughs> ป้าคะ ไปค่ะ เดี๋ยวหนูเนี่ยไปส่งที่บ้านนะคะ ช่วยถือค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ